สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีเมษทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-15 พฤศจิกายน 2568 ช่วงนี้การงานการเงินความรักสุขภาพของท่านเป็นยังไงบ้างท่านจะมีเรื่องใจฟูน่าชื่นใจเกิดขึ้นไหมนะคะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือว่ามีเรื่องราวที่ทำให้ท่านต้องวิตกกังวลใจเหมือนเดิมมารับฟังกันได้เลยค่ะในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีเมษช่วงนี้ท่านจะมีการติดต่อกับคนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะคือต่อให้ท่านหยุดอยู่ต่อให้ท่านไม่ได้ทำงานเป็นแม่บ้าน ท่านก็จะมีการติดต่อกับคนทางไกล อาจจะติดต่อกับคนที่อยู่ห่างไกลกับท่านถ้าท่านใดที่อยู่ห่างครอบครัวนะคะครอบครัวอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอยู่อีกประเทศหนึ่งและท่านอยู่อีกประเทศหนึ่งจังหวัดหนึ่งอยู่คนละที่กับครอบครัวช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องติดต่อกับคนในครอบครัวบ่อยขึ้นนะคะและที่สำคัญช่วงนี้ท่านจะโดดเด่น ในเรื่องของการพูดคุย ถ้ามีการพูดคุยงานคุยเรื่องสำคัญกับคนในครอบครัวคู่ครองคนรักหรือคนที่อายุน้อยกว่ากับเพื่อนนะคะจะประสบความสำเร็จมีถ้ากำลังลุ้นเอกสารอะไรก็ตามสิ่งนั้นจะเข้ามาคือท่านมีดวงได้รับข่าวดีค่ะอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องการพูดคุยหรือไม่ก็ผ่านเอกสารยื่นเอกสารแล้ว ได้รับการอนุมัตินะคะเอกสารผ่าน มีโชคลาภจากทางไกล จากต่างจังหวัดจากโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าต่างประเทศบางท่านจะได้เดินทางไปต่างประเทศ จะมีการเดินทางเกิดขึ้นงานของท่านนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ บางท่านจะมีภาระหน้าที่เพิ่มมากขึ้นเช่นสมมุติท่านทำงานประจำก็และเปิดรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำงานพิเศษงานประจำชนกันนะคะช่วงนี้ท่านจะต้องวางแผนการทำงานให้ดีๆงานพิเศษก็เยอะงานประจำก็เร่งท่านจะต้องวางแผนการทำงานให้ดีๆช่วงนี้ชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะฮอตนะคะและมันจะมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับท่าน งานเกิดการเปลี่ยนแปลงและเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ทำให้ท่านนะคะมีความสุขอ่ะ มันจะมีเรื่องราวคาดไม่ถึงเกี่ยวกับการงานสมมุติถ้าท่านมีการนำเสนอโปรเจกต์ไม่คิดว่าจะผ่านกลับผ่านกำลังลุ้นอะไรก็ตามนะคะสิ่งนั้นจะเข้ามาและจะเป็นเรื่องราวที่แบบบางท่านนี่พลิกชีวิตเลยนะ บางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการขยับขยายหรือว่าทำงานเพิ่ม ช่วงนี้ท่านเป็นคนเก่งค่ะเก่งด้านการพูดคุยเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะชีวิตบางท่านเหมือนเกิดใหม่กันเลยทีเดียวสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมันจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามทำให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จและช่วงนี้นะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามงานประจำรับราชการเป็นเจ้าของกิจการค้าขายท่านจะมีความรู้สึกว่างานของท่านลื่นไหลมากขึ้น ลุยให้เต็มที่มีข่าวดีๆเข้ามาแน่นอนอยากทำอะไรทำเลยนะคะ ถ้ามีความตั้งใจว่าอยากยื่นเอกสารอยากจะขออนุญาตทำนั่นทำนี่ขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศ ทำได้จะสำเร็จท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือและตัวท่านก็เก่งด้วยเป็นผู้ที่มีพละกำลังไม่มีคำว่าท้อแท้มีแต่คำว่าเหนื่อยแต่มีความสุขนะคะ คำว่าเหนื่อยนี่มันแปลกๆนะไม่แปลกเพราะชาวราศีเมษเป็นคนขยันค่ะถึงท่านจะเป็นแม่บ้านท่านก็ทำความสะอาดทั้งวันไม่มีคำว่าเบื่อไม่มีคำว่าเซ็งนะคะมีแต่คำว่าทำและสู้และลุย ดวงน่าอิจฉานะคะหลายท่านช่วงนี้กำลังวางแผนที่จะทำอะไรใหม่ๆจะประสบความสำเร็จค่ะชาว ราศีเมษบอกได้เลยว่ามันจะมีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินชาวราศีเมษพอๆกับการงานนะ งานดีเงินปังท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะบางท่านจะมีรายรับมาจากหลากหลายช่องทางทั้งคนช่วยเหลือ มีคนเปเงินนะคะมีคนซื้อสิ่งของให้ มีคนนำเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงินบางท่านเป็นพ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดไม่ฝันมาก่อนไม่คิดว่าจะได้กลับได้เป็นออเดอร์รายใหญ่ นะคะเจ้าของธุรกิจกิจการทำงานเกี่ยวกับการเดินทางทำงานเกี่ยวค้าขายเกี่ยวกับเด็กทำอะไรที่เกี่ยวกับเด็กช่วงนี้ปังมากนะคะ และที่สำคัญ คู่ครองช่วงนี้คู่ครองจะให้โชคให้ลาภ โอ้ชาวราศีเมษดวงน่าอิจฉานะคะ การเงินเลงอ่ะ ดาวพระศุกร์เลง จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ คู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้ามคู่ค้าคู่สัญญาจะเป็นที่มาของรายรับของท่าน หรือรายจ่ายก็อาจจะเกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้แต่ไม่ได้เสียหายนะคะไม่เสียหายแน่นอนช่วงนี้คนรักและเมตตามีเสน่ห์นะคะและท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันบวกกับดาวพระเกตจะย้ายเข้ามาทับตัวชาวราศีเมษในช่วงวันที่9โอ้โหโชคลาภไม่น่าจะเกิดก็เกิดนะคะอยู่ๆก็ได้เงินแบบไม่คิดไม่ฝันหรือ แนะนำนะคะท่านใดที่ อยากจะได้เงินสมมุติถ้าท่านมีลูกหนี้ มีใครก็ตามยืมเงินท่านนะคะ ช่วงนี้ลองเข้าไปทวงนะท่านจะมีวิธีพูดจาโน้มน้าว มีเปอร์เซ็นต์สูงที่ท่านจะได้เงินคืนมาบ้างดีกว่าไม่ได้นะเขายืมไป1,000ท่านอาจจะได้คืนมา200แต่ถ้าท่านไม่ทวงไม่ได้เลยนะคะลองเข้าไปพูดช่วงนี้ท่านปากมีเสน่ห์ค่ะเป็นคนที่พูดอะไรคนก็เชื่อนะคะอาศัยจังหวะดีๆนี้อยากจะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองกับคู่ครองคนรักกับใครก็ตามคุยได้เลยจะประสบความสำเร็จท่านจะมีโชคลาภ นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบ ถ้ารับงานอิสระฟรีแลนซ์สมมุติท่านเป็นพิธีกรนะคะ ตามงานต่างๆโอ้ช่วงนี้งานแน่นงานเยอะมากมีคนเข้ามาจ้างงานเยอะมากท่านเป็นคนที่พูดเก่ง entertain เก่งนะคะส่งผลให้ลูกค้าติดอกติดใจทำงานบริการ นะคะท่านอาจจะรับนวดแผนโบราณใช่ไหมคะ เป็นคนคือบริการเก่งอะ่ะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการบริการนะช่วงนี้เงินเข้ามาดีมากคนรักและเมตตาทีนี้ถามว่าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมได้แต่อย่าเสี่ยงเยอะนะคะค่าใช้จ่ายยังคงเกี่ยวพันกับงานคนในครอบครัวคนอายุน้อยนะคะรายจ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัวและบุตรหลานค่อนข้างที่จะจุกจิกนิดนึงนะคะแต่ยังไงก็ถือว่าหมุนเงินได้หมุนเงินคล่อง นะคะทีนี้ มาที่ความรักของท่านกันบ้างความรักสำหรับคนโสดช่วงนี้สดใสมากนะคะเป็นช่วงที่ท่านมีความสุข ถ้าเปิดใจมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่และจะมาแบบพร้อมเลยนะพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งการงานเป็นคนที่มาพร้อมทุกอย่างแต่อยากให้ท่านดูให้ดีๆระวังเจอสแกมเมอร์นะคะทีนี้ก็มาที่ท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะจะได้เดินทางไปนั่นมานี่กับคู่ครองคนรักได้คู่ครองสายเปย์นะคู่ครองรักและเอาใจใส่ท่านมากๆนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงไม่ค่อยมีเรื่องที่จะทำให้ท่านนั้น ต้อง คือ สุขภาพร่างกายช่วงนี้นะคะทั้งกายและใจ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะคะสุขภาพร่างกายที่ผ่านมาถ้าหากป่วยไข้ไม่สบายช่วงนี้ก็จะแข็งแรงและฟื้นตัวและแข็งแรงในที่สุดนั่นเองค่ะโดยภาพรวมจะมีโชคลาภและข่าวดีนะคะ 1. การเงินเด่นมาก บอกได้เลยการเงินเด่นมาก ถ้าท่านนะคะอยากจะได้เงิน อยากขอกู้ขอยืมเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวในธุรกิจทำเถอะค่ะ ท่านจะทำสำเร็จ ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ